มาพี่น้องพาพี่น้องมาเปรียบเทียบเบิ้งเนาะครับ มันสองสายพันธุ์เนาะครับ ระหว่างมันเกษตรศาสตร์ นะครับกับพวงเพชรเนาะครับทางซ้ายนี่เป็นพวงเพชรเนาะครับทางขวานี่เป็นเกษตรศาสตร์เนาะครับ เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ้งว่า พันธุ์ใดจะให้ผลผลิตดีกว่ากันให้แป้งดีกว่ากันเนาะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาขุดมันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มีความจำเป็นอีกแล้วครับบัดนี้จังได้ขุดเนาะครับพี่น้อง เนื้อที่ประมาณ3 ไร่เนาะครับ มีความจำเป็นอีหยังวะที มีความจำเป็นพี่น้องเนาะครับพี่น้องทางบ้านหลังใหญ่หลังเขียวๆเนาะครับ หลังเขียวๆพี่น้องทางธกสเพิ่นละ เพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นอยากได้ เงินเพิ่นคืนเนาะครับ ก็เลยมีความจำเป็นเนาะครับที่จริงก็ว่าท่านอยากขุดหรอกครับพี่น้อง มันเพิ่งจะได้อายุ6 เดือนเองเนาะครับเอ้ยบ่แม่นครับ7 เดือนเนาะครับ7 เดือนกว่าอยู่ นะครับ หัวก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องหญ้าก็สิหลายจักหน้อยเนาะครับเพราะว่า แปลงนี้บ่ได้กำจัดหญ้าเนาะครับ ตอนเช้าๆเนาะครับแดด กำลังออกเนาะครับ ฝนกะช่วงนี้กะห่างหายไปหลายมือแล้วครับพี่น้อง ค่อนข้างคาดว่าน่าจะแล้งเนาะครับปีนี้ ฝนบ่มาบ่ต่อเนื่องเนาะครับ มาคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเปรียบเทียบเบิ้งเนาะครับ หัวมันเนาะครับ ระหว่างพวงเพชรกับเกษตรศาสตร์เนาะครับ นี่ครับที่ผมเลือกมาให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับ ต้นที่ใหญ่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดแหละครับ อายุ7 เดือนกว่าซ้ำกัน ปลูกมือเดียวกันเนาะครับพี่น้องปลูกมือเดียวกัน เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยว่า หัวของเพิ่น สิ ใหญ่ซ้ำกันบ่เนาะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เฮาได้เห็นว่า ให้ได้ตัดสินใจว่าสิปลูกพันธุ์ใดเนาะครับ แต่ว่าความแตกต่างมีแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับทางซ้ายนี่สิเป็นพวงเพชรเนาะครับ พวงเพชรนี่ก็สิหัวหลายก็เนาะครับ ทางนี้ก็สิเป็นเกษตรศาสตร์เนาะครับพี่น้อง เกษตรศาสตร์หัวบ่ค่อยหลายเนาะครับแต่ว่า หัวใหญ่อยู่ครับหัวใหญ่เร็วอยู่ พวงเพชรก็ใหญ่เร็วคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าอยากให้ดีนี่ อายุเพิ่นประมาณ9 เดือนถึง10 เดือนเพิ่นสิหัวใหญ่เนาะครับ ผลผลิตต่อไร่สูงเนาะครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่าหัวเพิ่นสิบ่ทันเต็มปานใดเนาะครับเพราะว่าปลายยังแหลมอยู่เนาะครับ ส่วนเกษตรศาสตร์ก็หัวรู้สึกว่าหัวที่เต็มดีเนาะครับ สร้างแป้งเร็วเนาะครับพี่น้อง วันนี้สิมาพูดถึงเรื่องว่า แป้งเนาะครับวันนี้แป้ง นี่ครับ พูดถึงพวงเพชรก่อนเมื่อวานนี้ผมเอาพวงเพชรไปขายเนาะครับ เที่ยวหนึงเนาะครับ เอาเฉพาะพวงเพชรไปขาย วัดแป้งได้ 19กับ20%ครับพี่น้อง แล้ว ราคาซื้อขายเป็นมันลานเนาะครับเป็นมันลาน เพิ่นซื้อให้ผม3บาท25ครับพี่น้อง3บาท25แต่วันนี้เกษตรศาสตร์เนาะครับผมก็เลยเอาไปอีก รถหนึ่งเนาะครับแยกไปเนาะครับ วัดแป้งได้22 23%เนาะครับพี่น้อง แล้วร้านทางร้านเพิ่นซื้อให้ผม3บาท55ครับพี่น้อง ต่างกันหลายบ่ครับต่างกัน 30%ครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้งก็ต่างกัน3%เนาะครับ แล้วบัดนี้ มาเบิ่งเนื้อที่เนาะครับมาเบิ่งเนื้อที่ พวงเพชรนี่สิใส่เนื้อที่หน่อยกว่าเนาะครับรถหนึ่งคือกันเนาะครับรถหนึ่งคือกัน จำนวนตันกับสูสีกันเนาะครับ พวงเพชรนี่สิบ่เปลืองเนื้อที่ท่อเกษตรศาสตร์เนาะครับ แต่ว่าไปขายเป็นเงินมาแล้ว แทบบ่ต่างกันเลยครับต่างกันบ่เกินบ่ถึงร้อยครับ สองเที่ยวนี่ แต่ว่าพื้นที่นี่เกษตรศาสตร์ที่สิหมดพื้นที่หลายก็พวงเพชรอยู่เนาะครับแต่ว่าบัดไปขายเป็นเงินมาแล้ว บ่ต่างกันเนาะครับ นี่แหละครับเปรียบเทียบชัดๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมักสายแป้งซื้อง่ายขายคล่องก็ต้องเกษตรศาสตร์เนาะครับ ส่วนพวงเพชรนั่น ทางร้านเพิ่นก็ยัง <laughs> เพิ่นก็ว่ามันแป้งหน่อยเนาะครับแป้งมันหน่อยเพิ่นก็บ่อยากได้ปานใดเนาะครับแต่ว่าก็ ซื้อคะกันไปแล้วมื้อนี้ผมสิลอง เอา2,000นี่ผสมกันเบิ่งเนาะครับว่า ปนกันไปขายไหมครับ ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันสิอยู่ส่ำใดเนาะครับ มันสิคุ้มค่าบ่เนาะครับ เอาจังใดก็ สิลองไปเบิ่งครับมื้อนี้ ให้พี่น้องตัดสินใจเอาเด้อครับสิปลูกพันธุ์ใดบาด พวงเพชรก็ได้ปริมาณหัวหลายผลผลิตต่อไร่สูงเนาะครับเกษตรศาสตร์ก็ได้ปริมาณแป้งหลายได้ราคาสูงนะครับ แต่ผมว่าเบิ่งแล้วก็ สูสีกันครับพี่น้องแล้วแต่มักเนาะครับแล้วแต่มัก ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้อง นี่ครับก็สิประมาณนี้เนาะครับ พวงเพชรเนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องได้ตัดสินใจเบิ่งเนาะครับ ตัดสินใจลองเบิ่งว่าพี่น้องสิปลูกพันธุ์ใดเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ